สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน AcmeDevice นะครับ จะ test run ตัวแกนสำเร็จ IAI นะฮะซึ่ง coupling กับตัว Servo Copley นะฮะ Servo Copley ก็จะเป็นโมเดลตัว 800-168 นะฮะ 800-1683 Driver นะฮะ เป็นของ Copley นะฮะ เป็น Driver AC Servo นะฮะตัวนี้ ตัวแกน IAI จะเป็นโมเดลนี้นะฮะ โมเดล IAI จะเป็น RCACR-SA5D-I-20-6-350 นะฮะ ตัวนี้มอเตอร์เป็น 20 วัตต์ ball screw pitch 6 แล้วก็ stroke เคลื่อนที่อยู่ที่ 350 มิลนะตัวนี้ แกนตัวนี้ไม่มีเบรกนะฮะ เหมาะกับแนว XY นะฮะตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ test run กับตัวโปรแกรม CME 2 นะของ Copley นะฮะตัวนี้ความเร็วสูงสุดที่เซตได้อยู่ที่ 5,000 RPM ที่มอเตอร์นะฮะผมจะลอง test run ดูนะครับ จากซอฟต์แวร์ test jog นะฮะลอง home ก่อนฮะ home โดยการ torque นะ home ชน แล้วก็ offset 200เขา home complete นะครับลอง jog ดูนะครับนะฮะ 5,000 RPM นะฮะ แต่ 5,000 RPM torque อาจจะลดนะฮะ